พิธาลิ้มเจริญรัตน์เคลื่อนไหวแล้วปมร้อนเก้าอี้ประธานสภาวันที่ 26 พฤษภาคม 66 พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กปิตะ ลายเจริญรัตน์พิธาลิ้มเจริญรัตน์ระบุว่าเรื่องประธานสภาที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เป็นเรื่องความเห็นไม่ตรงกันของพรรคร่วมรัฐบาลที่เล็กมากถ้าหากเทียบกับภารกิจที่ประชาชนมอบความไว้วาง เองใจให้พวกเรามาดังนั้นพรรคร่วมรัฐบาลต้องจับมือเกี่ยวแขนกันไว้ให้มั่นคงทำภารกิจยุติสืบทอดอำนาจรัฐประหาร พาประเทศไทยกลับสู่ประชาธิปไตยให้สำเร็จจงได้พวกเราต่างก็รับทราบวิธีคิดหลักการเหตุผลของทุกฝ่ายชัดเจนแจ่มแจ้งในประเด็นนี้กันแล้ว ดังนั้นผมขอให้เรื่องตำแหน่งประธานสภานี้ให้พรรคร่วมรัฐบาลกลับไปพูดคุยกันผ่านตัวแทนแต่ละพรรคในวงเจรจาจะดีที่สุด ตอนนี้ขอให้ทุกพรรคเดินหน้าทำงานปรับจูนนโยบายร่วมกัน ตั้งรัฐบาลให้สำเร็จตามความคาดหวังของประชาชนครับ